สูกูคือบ่มีเลยไม้
มีแน่
สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็ เป็นวันสงกรานต์เนาะเราก็สิมากินตำปูอัดเนาะครับ พิกัดร้านป้าเคลลี่เนาะครับพี่น้องแซ่บซำเด้อก็มาเบิ่งแนวเดียว สุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่แห่งประเทศไทยเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่เราก็มากินเลยเนาะครับผักแอมเราก็มีผักสลัดแล้วก็ข้าวกีบแล้วก็
อีหยัง
แคบหมูนะครับเอา มีข้าวเหนียวนำเด้อครับมาเด้อครับ
เรียกไป
อ้าวกินบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไผสูงก็อิดหน้าย่อๆลงแน่เขาสิบ่เห็นหน้า
เอา
มาบัดนี้ จักหน่อยไปส่งพระได้นี่ มานะครับพี่น้องเอ้ย
สูงพระตอนไหน
ตอนบ่ายนี่ละ บ้านเฮานี่ละ ปูอัดเน้นๆ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ให้เห็นหน้าในบ่าวเกมจังได๋เขาถามหา
เขาเห็นอยู่
ปูอัดเน้นๆ
งามอยู่
สงกรานต์พระเดชพระเที่ยวจันแน่นอนพี่น้อง ซุมเฮาอยู่เฮือนนะครับบ่ได้ไปไส น้องกินแต่มะม่วงนี่เนี่ย มื้อนี้ขาดข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้ บรรยากาศคือบ่อยากตกจังเลย <laughs>
เอาเลยบ่
อย่าเลยเอาเลยปลาโต มาพี่น้องเอาต่อ ปูอัดเน้นๆพี่น้องเอ้ย
แซบๆนำกันพี่น้อง
ครับเด้อ
ร้านใด
ร้านป้าแคลี
แล้วเปิดใหม่อ่ะ
แซ่บบ่
หรือว่าบ้านอื่น
บ่ บ้านหนองเหียน คักเลย บรรยากาศเย็น เย็นๆ ฮ้อนก็ตามสถานการณ์นะครับ สงกรานต์ วันนี้วันที่ 13 นะพี่น้องเอ้ย สงกรานต์วันแรก ปีนี้งดเล่นน้ำ เฮาก็เล่นแป้งแทน แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เบิดถาดละ แคบหมู เผ็ดมาก แต่อร่อยมาก
แซ่บมาก
เผ็ด แซ่บแฮงพี่น้องมื้อนี้ หิวข้าวนำ มื้อนี้ก็ <coughs> ส่ำนี้แล้วนะครับ เนื่องในวันสงกรานต์นะครับมื้อนี้ วันที่ 13 เมษาครับ ผู้ข้าในนามสหรัฐกินแซบก็ ขออวยพรอำนวยอวยพรให้พี่น้องเด้อสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีได้บาดนี้ ให้ก้าวไกลได้เรื่องการเงินให้ไหลนองเงินการทองให้ไหลมาได้บาดนี้ การเจ็บบ่ให้ได้การไข้บ่ให้มีให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ขับรถขับลาก็ให้ปลอดภัยเด้อราบรื่นเดินทางปลอดภัยราบรื่น เอาเงินมาต้อนหลานเอาอัน พานมาต้อนลูกนะครับมาสาธุ บ๊ายบาย
กองตอนละแกนอยู่แปรปายอยู่กองตอนละแกนอยู่แปรปายลม